สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราก็จะมาทำขนมปังไส้สังขยาใบเตยกันค่ะ ขนมปังเนื้อนุ่มๆทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำสังขยาใบเตยก่อนนะคะ ก็จะมีเกลือค่ะเศษ1/8ช้อนชาค่ะ นมข้นจืด 80 กรัมค่ะ ไข่แดงนะคะ 2 ฟอง แล้วก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ 30 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม กะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิอร่อยดีนะคะ 240 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำใบเตยนะคะ 80 กรัมค่ะ เริ่มต้นเราก็จะตั้งหม้อนะคะ ใส่เกลือ น้ำตาลนะคะ นมข้นจืดค่ะ แล้วก็ตามด้วยจะเป็นน้ำใบเตย คั้นสดของเรานะคะ แล้วก็จะเติมตัวหัวกะทิของอร่อยดีลงไปค่ะ ผสมนะคะให้ตัวแป้งเนี่ย ละลายเข้ากับน้ำดีนะคะ เราจึงจะนำไปตั้งไฟ เราจะเคี่ยวจนกระทั่งตัวสังขยาของเราเนื้อข้นแล้วก็เนียนนะคะ ก็จะปิดไฟยกลงจากเตาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะไหม้ที่ก้นหม้อนะคะ ก็สามารถใช้วิธีการตุ๋นก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้วิธีการตั้งไฟโดยตรงเนี่ย เราต้องคอย คนเร็วๆนะคะ แล้วก็พยายามอย่าใช้ไฟแรงมากเพื่อไม่ให้ตัวสังขยาเนี่ยไหม้ซะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำตัวแป้งขนมปังกันค่ะจากนะคะเราก็จะใช้แป้งขนมปังค่ะ วันนี้เราจะใช้แป้งตราห่านนะคะ 250 กรัมค่ะ ผสมกับเกลือนะคะ เศษ1/4ช้อนชา น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ ยีสต์นะคะ 3 กรัม แล้วก็จะเป็นนมผงนะคะ อีก 10 กรัมค่ะ เราก็จะผสมให้ของแห้งเนี่ยกระจายตัวให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่านะคะ 120 กรัม ผสมกับไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ 1 ฟอง ผสมให้พอเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็เทลงในส่วนของแป้งได้เลยค่ะ เราผสมให้แค่พอเข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนวดด้วยเครื่องนวดขนมปังค่ะ วันนี้เราก็เลยจะเติมตัวเนยสดนะคะ อีก 35 กรัมลงไปเลยค่ะ แล้วก็นำไปเข้าเครื่องนวดนะคะ นวดจนกระทั่งเนื้อแป้งเนียนๆนะคะ แล้วก็ขึงเป็นฟิล์มได้ค่ะ พอเราได้แป้งแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งเนี่ยมาปั้นให้เป็นก้อนกลมนะคะ ปั้นให้หน้าแป้งโดเนี่ยเนียนตึงนะคะ แล้วก็ ใช้พลาสติกหรือผ้าก็ได้นะคะปิดป้องกันไม่ให้โดนลมค่ะ เราจะพักแป้งประมาณ 45 นาทีจนถึง 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งจนกระทั่งได้ที่แล้ว เราก็จะนำตัวแป้งโดค่ะ มาตัดแบ่งเป็นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะตัดแบ่งที่ก้อนละ 50 กรัมค่ะ หลังจากที่เราตัดแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งโดเนี่ยมาปั้นคลึงขึ้นรูปนะคะ ให้เป็นก้อนกลมค่ะ สามารถปั้นกับมือหรือว่าเราจะปั้นกับโต๊ะก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าตัวแป้งโดเนี่ยมันติดโต๊ะนะคะ เราสามารถใช้เนยบางๆ หรือว่าทาด้วยน้ำมันบางๆที่โต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็คลึงปั้นให้เป็นก้อนกลมค่ะ พอเราปั้นครบแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งอีกสักประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งครบ 15 นาทีนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปตัวขนมปังตามที่เราต้องการนะคะ โดยที่วันนี้เราจะขึ้นรูปให้เป็นลักษณะขนมปังเป็นทรงรียาวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กลิ้งให้เป็นแผ่นยาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะม้วนค่ะ แล้วส่วนตรงช่วงตรงปลายของตัวตะเข็บนะคะ เราก็จะใช้มือกดนะคะ ให้มันแบนๆนะคะ เพื่อให้ตัวตะเข็บเนี่ยเนียนไปกับตัวแป้งโดนะคะ ไม่เพเยอนะคะ เราก็จะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะจัดเรียงลงบนพิมพ์นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ที่เป็นกระดาษเคลือบนะคะ สามารถวางลงไปได้เลย ก็คือตัวแป้งขนมปังเนี่ยจะไม่ติดตัวพิมพ์นะคะ เพราะว่ากระทงเนี่ยเขาจะเคลือบมาอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนๆจะจัดเรียงลงบนถาดนะคะ ที่เราทาด้วยเนยขาว หรือว่าถาดที่เราจะรองด้วยกระดาษรองอบก็ได้ค่ะ การขึ้นรูปนะคะ เราจะขึ้นเป็นวงรีก็ได้ หรือถ้าใครเอาง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ สามารถขึ้นรูปเป็นวงกลม เป็นก้อนกลมง่ายๆก็ได้ค่ะ พอหลังจากที่เราขึ้นรูปครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวแป้งโดเนี่ยไปพักนะคะ ให้ขึ้นเป็น 2 เท่า หรือใช้เวลาในการพักประมาณสัก 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ระยะเวลาในการพักนะคะ ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับอากาศของแต่ละวันด้วยนะคะ ขณะที่เราพักแป้งนะคะ ก็ให้หาพลาสติกนะคะ หรือว่าผ้ามาคลุมตัวขนมปังของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยแห้งนะคะ พอหลังจากที่ตัวแป้งเนี่ยขึ้นดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าไปอบที่อุณหภูมิ 170 องศานานประมาณ 13-15 นาทีนะคะ ก็ใช้ไฟบนไฟล่างนะคะ ก่อนอบเราก็จะวอร์มเตาสักประมาณ 15 นาทีนะคะ พอขนมปังสุกแล้วเราก็นำออกจากเตาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักให้ขนมปังเนี่ยคลายร้อนนะคะ พอขนมปังคลายร้อนเสร็จแล้ว เราก็นำตัวมีดคัตเตอร์นะคะ มากรีดค่ะ ให้เป็นทางยาวนะคะ แบบในคลิปนี้เลย เพื่อเดี๋ยวเราจะบีบไส้สังขยาลงไปในตัวขนมปังของเรานะคะ พอเรากรีดขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตัวสังขยาของเราค่ะ ใส่ถุงบีบนะคะ เพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกในการใส่เข้าไปในขนมปังนะคะ พอเราบีบขนมปังเสร็จก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆ ขนมปังไส้สังขยาใบเตยของเราหอมๆแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย และถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรา และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือ Facebook Mileyhomemade ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ